ครับผมเดี๋ยวผสมปูนกันต่อนะครับ ลุยงานกันต่อ
ผสมปูนเหรอโจ
เรื่องอะไร
หาเข้าห้องน้ำ
<laughs>
ห้องน้ำว่าง มีคนเข้าอยู่ แต่นายขี้เร็วๆเด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
นั่นเดี๋ยวออกมาแล้ว
ได้หนึ่งคุ
ผม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ
ได้หนึ่งคุ
หลังจากที่พวกเรานะ
กินข้าวเที่ยง
รับประทานอาหารเสร็จนะก็
ลุยงานกันต่อ
ลุยกันต่อนะลุยงานกันต่อนะ FC ไม่รอช้า นะครับ โจ้สายลุยนะฮะเฮ้ย ยังไม่นับเลยเท่าไหร่แล้ว
นะบ่มีใครนับปะนี่
หาเมื่อกี้นะหาได้คู่หนึ่งหาได้สองคู่
สองแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
นั่นละ
ต้องไปดูก่อนลืมนับเลย
โตก็ได้
สวัสดีนะ FC งานเฮานะฮะ
สามคู่แล้ว
งานเฮาเนาะ
ประมาณสามคู่
พี่โจ้เท่าไหร่แล้ว
สาม
สามคู่
สองหรือสาม
สามคู่
เดินมากี่รอบแล้ว
ไม่รู้พี่โจ้น่ะอย่าถามพี่โจ้เราไม่รู้
ลืม นับเลย
พ่อผมลืมนะ
โอ้
น่าสงสาร
ฮะ
ลืมนับ เอาออกมาเทดิใหม่ดีไหม
ไป
เทใหม่หน้าใหม่บ่ ลืมนับเลย
ล่าสุดนะพี่โจ้ก็ตักทรายยัดใส่ยัดใส่ลืมนับนะพี่
ใช่เอาอีกคู่หนึ่งโจ้พอ
เอ้าเราจะลุยกันเลยเหรอเราไม่พักสักหน่อยบ่
โอ้ขึ้นหน้าไว้
ทำเลยเนาะเรา
ใช่
น้องเค้กจะได้อยู่บ้านใหม่เร็วๆเนาะ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยมันเรื่อยๆนะเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เหรอ ล่าสุดใน FC ทุกท่านนะน้อง เราก็จะลุยกันต่อเนาะ
ใช่
นะครับ พรุ่งนี้ผมไม่อยู่
ใช่
พรุ่งนี้ผมไม่อยู่ก็มีลูกมือ สองคนเนาะ ช่างนี้นะครับแล้วก็
ใช่
น้องเค้กใน FC
โจ้ไง
นะ แล้วก็พี่โจเนาะ
พรุ่งนี้ผมก็เอา ฉาบแผงเดียวก็พอ
นี่นะ FC เดี๋ยวดูผลงานของ
<laughs> นะครับ
เอาเบอร์จะไหม
ช่างนี้นะ
ฮะ
เป็นไงผลงานเรา
อันนั้นเอาออกครึ่งนึงแล้วบอก
เอาออกครึ่งแล้วนี่
เอาไปหมดเลยใส่หมดเลย
อ๋อ
ต้องหา
ทำไมสวยดี
ออกกิน
ต้องกรีดนะ
ใส่หมดเลย
ต้องกรีดนะ
ปูนใส่หมดเลยเดี๋ยวเครื่องกระสอบนี่น่ะ
เดี๋ยวให้เอามือปูสาว
เออ
กัดเลย
เดี๋ยวต้องถามด้านนี้ก่อนนะ FC ว่า ช่างในเนาะจะฉาบแผงไหนนะครับ ช่างในเอาแผงไหน
ผมเหรอ
เออจะเอาแผงนี้นะ
นี่
โอ้ย
แผงง่ายสุด
เจ้าขึ้นแผงนี้เลย
แผงนี้ก่อนอย่างเงี้ย
เออแผงนี้แล้วก็แผงนี้แล้วก็แผงนี้
มาดูช่างคนใหม่
นี่
เป็นไงฝีมือ
ช่างในจะขึ้นแผงนี้นะฮะแผงเล็กๆนะ FC นี่นะ ต้องแบบนี้นะ FC โอ้
เมื่อวานผมพลาด
ว่า
กำลังไปทำแผงใหม่ นะเมื่อวานผมโอบเหล็กไว้หมดอ่ะ
ไปหาโจ้ก่อนเดี๋ยวโจ้จะพลาด โจ้จะดูก็ผมน้ำมาแล้วเนาะเช้านะ มันแข็งเลยมันขึ้นหน้านู้น เอาเลย
มันก็เป็นการ
เจ้าถือแผงนี้เด้อเอาไปเด้อ แผงนี้ไปเด้อ เออแผงนั้นก่อนแล้วก็แผงนั้น
เฮ้ย
เพราะว่าลุงก็จะฉาบตรงนี้นะ ลุงจะฉาบแผงนู้นนะ FC แผงนู้นเสร็จก็ เดี๋ยวโจ้ก็ เฮ้ย ไปแล้ว
อ่ะจะไปทาน
ต้องนะฮะ FC ใส่อะไรโจ้เมื่อสักครู่น่ะ ใส่อะไร ใส่ปูนเอาเพียงทุบออกก่อน
นี่มันเก่ากว่า
เอาน้ำใส่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยใส่
นะ
เอาน้ำมาใส่แล้วโจ้
นี่นะโอเค เมื่อวานผมรีบ ไปทำงานก็
แจ๋วเลย
อันฟองน้ำนี่เลยเนาะ คนเดียวเลยนะ
ใส่อีกลูก
ฟองน้ำ ด้วยไอ้ฟองน้ำ
นะ FC ทุกท่าน
นี่เป็นคนจัด
โจ้สายลุยนะฮะ ใส่หมดเลยโจ้นั่นแหละแจ๋วพอ นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง ใกล้จะเข้ากันแล้ว ปูนเก่าก็เอาใส่เลย เพียงตึกก็ออกแล้วก็ ไป เอาแจ๋วเอาน้ำมาใส่อีกลูก ไม่อย่าทิ้งไม่เฮ้ย
ในอนาคตก็
ผมไม่ต้องใส่หมดคู่ได้จะใส่เต็มคู่ได้ ใส่ครึ่งคู่เออ เพิ่งใส่หมดเด้อยัดเข้าไปเทเข้าไปเหรอ เออเทเออพอ ก็ดูปริมาณเรื่อยๆ เออสุดยอดนี่แหละ มันถึงจะไม่ติดนะ โจ้ใส่อีกลูก ใส่น้ำเข้าอีก ไม่รู้มันจะคู่ไม่รู้ว่าคู่ ทรายครบหรือเปล่าเนาะพอ ไงเริ่มได้แล้วน่ะ แน่ไงเริ่มได้แล้วน่ะ ทำไมมันน้อยจัง เอาหมุนลงมาอีกที โอ้ มันไม่เสมอมันไม่เท่ากัน เออ พอโอ้ยโอ้ยอะไรวะ โอ้ยโจทำแล้ว เทปูนหิงเลย โอ้ย พอไม่ต้องตักไม่ต้องตักเดี๋ยวแล้ว ตักแค่ด้านบน มันมีหินไหมน่ะ
มี
หินอยู่ในคู่น่ะมีไหม
ไม่มี
เห็นอยู่เมื่อสักครู่น่ะหินก้อนใหญ่ๆน่ะ แน่อะไรน่ะ หินไหม
ใช่
เออใส่เป็นเม็ด เออพอแค่นั้นแหละ อยู่ในกันแล้ว
พอแล้วมั้งนะ
พอแล้วเทได้ ก็ เดี๋ยวจะขึ้น เลยนะครับ วันนี้ทำต่อเลย
จบคลิปนี้ครับผมซ่อนโจ้สายเลยนะครับขอจบคลิปนี้กันดีนะครับ